พกอะไรทำไมถึงสมัครครับ
เปิดแมสก็ได้นะคะพี่รัน คนสวยเปิดหน้าได้
อันดับแรกก็กราบนมัสการพระอาจารย์ทุกรูปที่อยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่นี่ทุกคนเป็นพี่เนาะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ก็รันเองค่ะวันนี้มาด้วยความงงมากๆ ก็คือรันใส่บาตรทุกเช้ากับหลวงพี่น้ำมนต์นะคะ ก็จะไปรอท่านใส่บาตรทุกเช้า แล้วท่านก็จะแนะนำสิ่งดีๆ บางทีก็ชวนทำบุญ ชวนมอบทุนการศึกษาเด็กบ้าง ชวนชวนไถชีวิตโคกระบือบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ววันหนึ่งท่านก็ถามโยมวันอังคารที่ผ่านมา โยมไปไหนหรือเปล่าวันอังคารเนี่ยมันมีงานนึงอยากให้โยมมา เดี๋ยวหลวงพี่ส่งรายละเอียดให้ แล้วแต่รันจัดเวลาไม่ได้จริงๆช่วงวันอังคารเป็นวันที่ยุ่งมากๆค่ะก่อนก่อนสิ้นเดือนที่บริษัทก็จะยุ่งมาก ก็ไม่ได้มา ก็แต่รู้สึกว่าถ้าท่านชวนแล้วแล้วก็ท่านก็ต้องแนะนำสิ่งดีๆแหละ ก็ไม่รู้จริงๆว่าคืออะไรท่านก็ถามว่าโยมทำเรื่อง wellness ใช่ไหมอ่าก็ประมาณนั้นค่ะ <laughs> ประมาณนั้นเจ้าค่ะอะไรเงี้ยก็ก็มามาแบบคิดว่าอ๋อมันเกี่ยวกับ wellness เห็นมีอาจารย์หม่อมพิตรี ก็เออก็คงเกี่ยวกับ wellness มาก็คงเปิดใจได้ข้อมูลได้ความรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยกับการมาครั้งนี้ตอนแรกก็แค่เปิดใจแล้วมา เพราะว่าเชื่อเรื่องของธรรมะจัดสรรเออก็พอมาถึงเนี่ยก็งงมากงงเป็นไก่ตาแตกเมื่อเมื่ออาจารย์ขึ้นมาพูดแล้วพูดเรื่องการสร้างชาติแล้วก็ ฉันมาเรียนเรื่อง wellness ไม่ใช่เหรอ <laughs> การสร้างชาติคืออะไรอะไรเงี้ยคือจริงๆเนี่ยรันเนี่ยเรียนรัฐศาสตร์ค่ะจบรัฐศาสตร์ แล้วก็ตอนที่ไปเรียนรัฐศาสตร์เลือกเรียนทั้งๆที่เรียนสายวิทย์นะคะ แต่เลือกตอนนั้นคิดว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงชาติ อยากจะช่วยสังคม แต่พอออกมาเนี่ยตอนแรกคิดว่าอยากจะเป็นนักการเมืองค่ะ แล้วพอมาเจอแบบปัญหาเรื่องโครงสร้างเนาะเราไม่ได้อยากเป็นนักการเมืองอาอาชีพนักการเมือง สุดท้ายเราก็เลยเบนเข็มไปทำอย่างอื่น แล้วก็มองหามาตลอดว่าวิธีไหนอีกบ้างที่เราอยากจะช่วยสังคมได้อีกบ้างค่ะ แล้วก็เลยรู้สึกว่าเจออาจารย์เนี่ยคือธรรมะจัดสรรจริงๆว่าเราตกใจนิดนึงเหมือนกันเพราะเราไม่ได้คาดคิดเลยว่ากับการที่เราแค่จะมาเรื่อง wellness นิดๆหน่อยๆเนี่ยเออกลับกลายเป็นว่าเรากำลังได้เจอสิ่งที่เรามองหามาทั้งชีวิตก็คือเรื่องการช่วยสังคมนะคะ ก็ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับพี่หลันครับ สมัครเรียบร้อยแล้วจะมาอยู่รุ่นหน้าพี่คนไหนเป็นพี่อาสาโปรดมาดูแลด้วยนะครับ รุ่นหน้าครับขอบคุณครับผม
ค่ะขอบคุณท่านอาจารย์แดงนะคะ แล้วก็พี่หลันด้วยนะคะสำหรับสรรหาก็ฝากฝากไว้ในอ้อมใจของพี่ๆด้วยนะคะนะส่งรายชื่อนะคะ ผู้ที่ท่านรักและผู้ที่รักท่านมานะคะ อย่างเงี้ยค่ะหลวงพี่เนี่ยก็ตักบาตรทุกวันใช่ไหมคะก็อยากมอบสิ่งดี นี่ขนาดตักบาตรทุกวันไม่ได้พูดอะไรกันมากนะคะ ถ้าเราพูดเยอะเนี่ยเราจะได้มามากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตขึ้นมาอีกทีเพราะเห็นพี่พูดดีมากเลย ผมก็คิดในใจนะ หลวงพี่เดินเดินบิณฑบาตเนี่ยนะก็ให้โอกาสโยมได้ได้บุญเยอะเลยนะแต่ถ้าสามารถชวนโยมมาเรียนได้นี่นะมันให้ประโยชน์กับโยมมากยิ่งกว่าไอ้แค่ใส่อาหารที่อยู่ในบาตรนะครับเพื่อให้หลวงพี่ฉันเท่านั้นเองผมเลยรู้สึกว่าเอ๊ะน่าจะดีถ้าหลวงพี่ ทำเป็นเลยนะครับเดินผ่านไปเรียนรับบาตรก็เล่าเรื่องสถาบันสร้างชาติไปด้วยเลยแล้วก็ชวนมาร่วมสร้างชาติพวกเราจะได้ทำให้เขาเป็นคนดีจริงๆที่ทำอะไรร่วมกับพวกเราก็ฝากและที่สองอยากฝากพี่น้องทุกคนอยากให้คนเตรียมตัวมาเรียนอย่างดีล่วงหน้าเขาจะได้ไม่ขาดเรียนและเขาจะได้มาร์กปฏิทินไว้ล่วงหน้าซึ่งก็จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภานี้แล้วอยากให้ถ้าจริงๆเนี่ยอยากขอพี่ๆน้องๆเป็นอย่างนี้ได้ไหมครับขอเวลาสักครึ่งครึ่งนาทีพี่ๆครับพี่ๆอย่าเพิ่งคุยกันนะเอ่อขอเวลาสักครึ่งนาทีอันนี้รู้ทันเนี่ยกำลังคุยอยู่ ช่วยใส่ชื่อสักสามคนเพื่อนที่เรารักที่สุด อยากให้เขาเป็นคนดีสร้างชาติเนี่ยเขียนชื่อส่งมาให้ผมหน่อยนะครับพี่ๆเนี่ยทุกคนเลยนะอย่ายกเว้นนะรวมทั้งหลวงพี่ด้วยนะสามคนที่อยากให้ได้สิ่งที่ดีในชีวิตกรุณาส่งมาให้พบเป็นของมีค่ายิ่งกว่าสิ่งใดคือคนเราอยากให้ประเทศชาติเจริญขอพี่ๆทุกคนเอาปากกาขึ้นมานั่งคิดสามคนเขียนใส่กระดาษแล้วเดี๋ยวส่งส่งมาในในในไลน์ก็ได้ให้ผมนะครับพี่ๆทุกคนสัญญานะครับเดี๋ยวผมจะรอรับไอ้รายชื่อเหล่านี้พี่ๆตั้งใจเขามาไม่มานี่แล้วแต่พี่ว่าเขานับถือศรัทธาพี่และจังหวะเวลาแต่ว่าพี่ใส่ชื่อมาก่อนขอขอช่วยกันนะครับใครได้ยินผมพูดบ้างยกมือขึ้นได้ยินนะครับใครมีเมตตาจะช่วยเพื่อนบ้างยกมือขึ้น ยกมือขึ้นนะขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ จบสรรหาค่ะ
ขอบคุณพี่